สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ สี่ กันยายน ปี สองพันยี่สิบสาม เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับ ว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเลยดีกว่านะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สี่ ลิเวอร์พูลเอาชนะแอสตันวิลล่าไป สามต่อศูนย์ คริสตัลพาเลซเอาชนะวูลแฮมป์ตัน สามต่อสอง และอาร์เซนอลก็เอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป สามต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ หนึ่ง ก็เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้มี สิบสอง คะแนน ที่ สอง เป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์มี สิบ คะแนน ที่ สาม เป็นลิเวอร์พูลมี สิบ คะแนน ที่ สี่ เป็นเวสต์แฮมยูไนเต็ดมี สิบ คะแนน ที่ ห้า เป็นอาร์เซนอลมี สิบ คะแนน ที่ หก เป็นไบรตันมีอยู่ เก้า คะแนน ที่ เจ็ด เป็นคริสตัลพาเลซมีอยู่ เจ็ด คะแนน ที่ แปด เป็นเบรนท์ฟอร์ดมีอยู่ หก คะแนน ที่ เก้า เป็นนอตติงแฮมฟอเรสต์มีอยู่ หก คะแนน ที่ สิบ เป็นแอสตันวิลล่ามีอยู่ หก คะแนน ที่ สิบเอ็ด เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีอยู่ หก คะแนน และที่ สิบสอง เป็นเชลซีก็มีอยู่ สี่ คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ สิบแปด เป็นเอเวอร์ตันมีอยู่ หนึ่ง คะแนน ที่ สิบเก้า ลูตันทาวน์และที่ ยี่สิบ เบอร์ลี่ สองทีมนี้ก็ยังไม่มีคะแนน ส่วนอันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่ หนึ่ง ก็เป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ยิงไป หก ประตู และอันดับการแอสซิสต์ตอนนี้ที่ หนึ่ง ก็เป็นคาโอรุมิโตมะ เจนวัดเพลา เปโดเนโต และฟิลโฟเดน สี่ คนนี้ก็แอสซิสต์ไปคนละ สาม ลูกนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลลาลิกาสเปนกันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ สี่ คิโรนาเอาชนะลาสพามัน หนึ่งต่อศูนย์ เรอัลเมยอร์กาเสมอกับแอตเลติกบิลเบา ศูนย์ต่อศูนย์ และโอซาซูน่าก็แพ้กับบาร์เซโลนาไป หนึ่งต่อสอง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ หนึ่ง ก็เป็นเรอัลมาดริดมี สิบสอง คะแนน ที่ สอง เป็นคิโรนามี สิบ คะแนน ที่ สาม เป็นบาร์เซโลนามี สิบ คะแนน ที่ สี่ เป็นแอตเลติโกมาดริดมี เจ็ด คะแนน ที่ ห้า เป็นแอตเลติกบิลเบามี เจ็ด คะแนน และที่ หก เป็นคาดิซก็มีอยู่ เจ็ด คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ สิบแปด เป็นลาสพามัสมีอยู่ สอง คะแนน ที่ สิบเก้า เป็นอัลเมเรียมีอยู่ หนึ่ง คะแนน และที่ ยี่สิบ เป็นเซบียาก็ยังไม่มีคะแนน อันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่ หนึ่ง ก็เป็นจุดเบลลิงแฮมยิงไป ห้า ประตู ผลฟุตบอลกาโชเซเรียอาอิตาลีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ สาม โตริโนเอาชนะเจนัว หนึ่งต่อศูนย์ อินเตอร์มิลานถล่มเอาชนะฟิออเรนติน่า สี่ต่อศูนย์ เอมโปลีแพ้กับยูเวนตุส ศูนย์ต่อสอง และเลเช่ก็เอาชนะซาเลนิตาน่าไป สองต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ หนึ่ง ก็เป็นอินเตอร์มิลานมีอยู่ เก้า คะแนน ที่ สอง เป็นเอซีมิลานมีอยู่ เก้า คะแนน ที่ สาม เป็นยูเวนตุสมีอยู่ เจ็ด คะแนน ที่ สี่ เป็นเลเช่มีอยู่ เจ็ด คะแนน ที่ ห้า เป็นอาตาลันตามีอยู่ หก คะแนน และที่ หก เป็นนาโปลีก็มีอยู่ หก คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ สิบแปด เป็นโรม่ามีอยู่ หนึ่ง คะแนน ที่ สิบเก้า เป็นกายาลีมีอยู่ หนึ่ง คะแนน และที่ ยี่สิบ เป็นเอมโปลีก็ยังไม่มีคะแนน อันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่ หนึ่ง ก็เป็นลาตาโรมาร์ติเนสยิงไป ห้า ประตู ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สาม ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเสมอกับ เอฟ ซี โคโลนหนึ่งต่อหนึ่ง และยูนิโอนเบอร์ลินก็แพ้กับ อาร์ บี ไลป์ซิกไปศูนย์ต่อสาม ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นไบเออร์เลเวอร์คูเซนมีอยู่เก้าคะแนน ที่สองเป็นไบเยิร์นมิวนิกมีอยู่เก้าคะแนน ที่สามเป็นสตุตการ์ดมีอยู่หกคะแนน ที่สี่เป็น อาร์ บี ไลป์ซิกมีอยู่หกคะแนน และที่ห้าเป็นยูนิโอนเบอร์ลินก็มีอยู่หกคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบหกเป็นโบรุสเซียมึนเชนกลัดบัคมีอยู่หนึ่งคะแนน ที่สิบเจ็ดเป็นไมนซ์ศูนย์ห้ามีอยู่หนึ่งคะแนน และที่สิบแปดเป็นดาร์มสตัดก็ยังไม่มีคะแนน อันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นแซอูกิลาซี่ก็ยิงไปห้าประตูนะครับ ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สี่ ตูลูสเสมอกับแกงมงฟุตสองต่อสอง เรออัฟเอาชนะลอริยองสามต่อศูนย์ เมตเสมอกับแรงสองต่อสอง ลิวเอาชนะมงโปลิเย่หนึ่งต่อศูนย์ นิสเอาชนะสตาร์บุกสองต่อศูนย์ และโอลิมปิกลียงก็แพ้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงไปหนึ่งต่อสี่ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นโมนาโกมีอยู่สิบคะแนน ที่สองเป็นปารีสแซงต์แชร์กแมงมีอยู่แปดคะแนน ที่สามเป็นมาร์เซยมีอยู่แปดคะแนน ที่สี่เป็นแรงมีอยู่เจ็ดคะแนน ที่ห้าเป็นลองมีอยู่เจ็ดคะแนน และที่หกเป็นแบรดก็มีอยู่เจ็ดคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบหกแกงมงฟูด ที่สิบเจ็ดลอง และที่สิบแปดโอลิมปิกลียง สามทีมนี้ก็มีอยู่ทีมละหนึ่งคะแนน อันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นคิเลียนเอ็มบัปเป้ยิงไปห้าประตู ผลฟุตบอลเอเรเดลซีลีกของฮอลแลนด์เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สี่ อูเทคแพ้กับฟิเยนูร์ดไปหนึ่งต่อห้า โวเลนดัมแพ้กับเทเวนเต้ศูนย์ต่อสอง ฟอร์ทูน่าซิตทัสเสมอกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมศูนย์ต่อศูนย์ และวิเทคก็แพ้กับอาร์เซนอังมากไปศูนย์ต่อสอง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นอาร์เซนอังมากมีอยู่เก้าคะแนน ที่สองเป็น พี เอส วี เอลเฟนมีอยู่เก้าคะแนน ที่สามเป็นเทเวนเต้มีอยู่เก้าคะแนน และที่สี่เป็นฟิเยนูร์ดก็มีอยู่แปดคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบห้าโวเลนดัม ที่สิบหกอูเทค ที่สิบเจ็ดอันเมเล่ และที่สิบแปด อาร์ เค ซี วันไว้ สี่ทีมนี้ก็ยังไม่มีคะแนน ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สี่ ชาเวตแพ้กับโมราเลนเซ่หนึ่งต่อสอง เอสโตรินแพ้กับบาวิสต้าหนึ่งต่อสอง เอฟ ซี ปอร์โตเสมอกับอาโรกาหนึ่งต่อหนึ่ง และสปอร์ติ้งบลากาก็เสมอกับสปอร์ติ้งลิสบอนไปหนึ่งต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นบาวิสต้ามีอยู่สิบคะแนน ที่สองเป็น เอฟ ซี ปอร์โตมีอยู่สิบคะแนน ที่สามเป็นสปอร์ติ้งลิสบอนมีอยู่สิบคะแนน และที่สี่เป็นเบนฟิก้าก็มีอยู่เก้าคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบหกเป็นเอสโตรินมีอยู่สามคะแนน ที่สิบเจ็ดเป็นปอร์ดิโมเนเซ่มีอยู่สองคะแนน และที่สิบแปดเป็นชาเวตก็ยังไม่มีคะแนน ผลฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สี่ เรนเจอร์แพ้กับเซลติกไปศูนย์ต่อหนึ่ง ฮาร์ตแพ้กับมาเทเวลศูนย์ต่อหนึ่ง และอาเบอร์ดีนก็แพ้กับฮิเบอร์เนียนไปศูนย์ต่อสอง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นเซลติกมีอยู่สิบคะแนน ที่สองเป็นมาเทเวลมีอยู่สิบคะแนน ที่สามเป็นเซนเมเลนมีอยู่แปดคะแนน และที่สี่เป็นเรนเจอร์ก็มีอยู่หกคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ สิบ เป็นฮิเบอร์เนียนมีอยู่สามคะแนน ที่ สิบเอ็ด เป็นอาเบอร์ดีนมีอยู่สองคะแนน และที่ สิบสอง เป็นเซนต์จอห์นสโตนก็มีอยู่สองคะแนน ผลฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สี่ เบซิกตัสเอาชนะซีวัสปอร์สองต่อศูนย์ ฮาเตสปอร์เสมอกับอาดานาเดมิสปอร์สามต่อสาม และอันคาราคูคูก็แพ้กับเฟเนเบเช่ไปศูนย์ต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นเฟเนเบเช่มีอยู่เก้าคะแนน ที่สองเป็นคอนยาสปอร์มีอยู่แปดคะแนน ที่สามเป็นกาลาตาสลายมีอยู่เจ็ดคะแนน ที่สี่เป็นเบซิกตัสมีอยู่เจ็ดคะแนน และที่ห้าเป็นลิสสปอร์ก็มีอยู่เจ็ดคะแนน ส่วนโซนไทยตารางตอนนี้ที่สิบแปดเป็นซัมซุงสปอร์มีอยู่หนึ่งคะแนน ที่สิบเก้าอิสตันบูลบาซาเซเคีย และที่ยี่สิบกาซิมอันเตฟสองทีมนี้ก็ยังไม่มีคะแนน ผลฟุตบอลโปรลีกเบลเยียมเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่หก เกนเอาชนะคลับบลูสสองต่อหนึ่ง ยูนิยงแซงกิรูสเสมอกับรอยัลอันเวิร์ดสองต่อสอง เกงเสมอกับอันเดเลตหนึ่งต่อหนึ่ง และชาเลลัวก็เสมอกับแซงทรีดองไปหนึ่งต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นเกนมีอยู่สิบสามคะแนน ที่สองเป็นอันเดเลตมีอยู่สิบสามคะแนน ที่สามเป็นเซคันบลูสมีอยู่สิบสองคะแนน และที่สี่เป็นคลับบลูสก็มีอยู่สิบคะแนน ส่วนโซนไทยตารางตอนนี้ที่สิบสี่เป็นสตองดัดลีแอดมีอยู่สามคะแนน ที่สิบห้าเวสเตอร์โล และที่สิบหกคอไทยสองทีมนี้ก็มีอยู่ทีมละหนึ่งคะแนนนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์กันบ้างนะครับเมื่อวันนี้นิวยอร์กซิตี้เสมอกับไวท์แคปหนึ่งต่อหนึ่ง ซินซินนาติแพ้กับออร์แลนโดซิตี้ศูนย์ต่อหนึ่ง ดีซียูไนเต็ดเอาชนะชิคาโกไฟสี่ต่อศูนย์ นิวอิงแลนด์เสมอกับออสตินสองต่อสอง มอนทรีออลแพ้กับโคลัมบัสสองต่อสี่ สปอร์ติ้งเคซีเอาชนะเซนต์หลุยส์ซิตี้สองต่อหนึ่ง เนชวิลล์เสมอกับชาร์ลอตเอฟซีหนึ่งต่อหนึ่ง ดัลลัสเสมอกับแอตแลนตายูไนเต็ดสองต่อสอง ริวซอเลตเอาชนะโคโลราโดราปิดสองต่อศูนย์ เอส เจ โอเคสเสมอกับมินนิโซตาหนึ่งต่อหนึ่ง ซีแอตเทิลซาวเดอร์สเสมอกับพอร์ตแลนด์ทิมเบอร์สองต่อสอง และ แอล เอ Galaxy ก็เสมอกับฮิวสตันไดนาโมไปศูนย์ต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้โซนตะวันออกนะครับที่หนึ่งก็เป็นซินซินนาติมีอยู่ห้าสิบเจ็ดคะแนน ที่สองเป็นนิวอิงแลนด์มีอยู่สี่สิบเจ็ดคะแนน ที่สามเป็นออร์แลนโดซิตี้มีอยู่สี่สิบเจ็ดคะแนน และที่สี่เป็นโคลัมบัสก็มีอยู่สี่สิบห้าคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบสามเป็นนิวยอร์กเรดบูลมีอยู่ยี่สิบเก้าคะแนน ที่สิบสี่เป็นอินเตอร์ไมอามี่มีอยู่ยี่สิบสองคะแนน และที่สิบห้าเป็นโตลอนโตก็มีอยู่ยี่สิบสองคะแนน ส่วนโซนตะวันตกตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นเซนต์หลุยส์ซิตี้มีอยู่สี่สิบเจ็ดคะแนน ที่สองเป็นซีแอตเทิลมีอยู่สี่สิบเอ็ดคะแนน ที่สามเป็น แอล เอ เอฟ ซี มีอยู่สี่สิบคะแนน และที่สี่เป็นลิวซอเลตก็มีอยู่สี่สิบคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบสองเป็นพอร์ตแลนด์ทิมเบอร์มีอยู่สามสิบคะแนน ที่สิบสามเป็น แอล เอ Galaxy มีอยู่ยี่สิบเก้าคะแนน และที่สิบสี่เป็นโคโลราโดราปิดก็มีอยู่สิบเก้าคะแนนนะครับ เราดูผลฟุตบอลไทยลีกสองกันบ้างนะครับเมื่อวานนี้ก็เป็นนัดที่สี่ลำปาง เอฟ ซี เอาชนะนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี หนึ่งต่อศูนย์ สุพรรณบุรี เอฟ ซี เอาชนะอยุธยายูไนเต็ดหนึ่งต่อศูนย์ จันทบุรี เอฟ ซี เสมอกับกาญจนบุรี เอฟ ซี หนึ่งต่อหนึ่ง และกระบี่ เอฟ ซี ก็แพ้กับพัทยายูไนเต็ดไปศูนย์ต่อสอง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นเชียงใหม่ เอฟ ซี มีอยู่สิบคะแนน ที่สองเป็นพัทยายูไนเต็ดมีอยู่เก้าคะแนน ที่สามเป็นนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี มีอยู่เก้าคะแนน ที่สี่เป็นสุพรรณบุรี เอฟ ซี มีอยู่แปดคะแนน ที่ห้าเป็นจันทบุรี เอฟ ซี มีอยู่เจ็ดคะแนน และที่หกเป็นแพร่ยูไนเต็ดก็มีอยู่เจ็ดคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบหกเป็นเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี มีอยู่สามคะแนน ที่สิบเจ็ดเป็นชัยนาทฮอร์นบิลมีอยู่สองคะแนน และที่สิบแปดเป็นกระบี่ เอฟ ซี ก็มีอยู่หนึ่งคะแนน ผลฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นเมื่อวันนี้ก็เป็นนัดที่ยี่สิบหก เอฟ ซี โตเกียวแพ้กับอวิสปาฟุกุโอกะไปหนึ่งต่อสอง และวิสเซลโกเบก็เอาชนะเกียวโตแซงกาไปสองต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นวิสเซลโกเบมีอยู่ห้าสิบสองคะแนน ที่สองเป็นโยโกฮาม่าเอฟมารินอสมีอยู่ห้าสิบคะแนน ที่สามเป็นนาโกย่าแกรมปัสมีอยู่สี่สิบหกคะแนน และที่สี่เป็นเซเลโซโอซาก้าก็มีอยู่สี่สิบห้าคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบหกเป็นคาชิวะเรโซมีอยู่ยี่สิบสามคะแนน ที่สิบเจ็ดเป็นโยโกฮาม่า เอฟ ซี มีอยู่ยี่สิบสองคะแนน และที่สิบแปดเป็นโชนันเบมาเล่ก็มีอยู่สิบแปดคะแนน ผลฟุตบอลเคลีกเกาหลีใต้เมื่อวันนี้ก็เป็นนัดที่ยี่สิบเก้า อุนซันฮุนได เอฟ ซี แพ้กับกวางจู เอฟ ซี ไปศูนย์ต่อสอง และเชจูยูไนเต็ดก็เสมอกับชนบุฮุนไดมอเตอร์ไปศูนย์ต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นอุนซันฮุนไดมีอยู่หกสิบเอ็ดคะแนน ที่สองเป็นโปฮันสติลเลอร์มีอยู่ห้าสิบสามคะแนน ที่สามเป็นกวางจู เอฟ ซี มีอยู่สี่สิบห้าคะแนน และที่สี่เป็น เอฟ ซี โซนก็มีอยู่สี่สิบสามคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบเป็นสุวรรณ เอฟ ซี มีอยู่ยี่สิบเก้าคะแนน ที่สิบเอ็ดเป็นสุวรรณซัมซุงบลูวิงมีอยู่ยี่สิบสองคะแนน และที่สิบสองเป็นกังวาน เอฟ ซี ก็มีอยู่ยี่สิบเอ็ดคะแนนนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลสกุลดาลิกาสเปนกันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สี่ อันดอร่าแพ้กับเตเนริเฟ่ไปศูนย์ต่อหนึ่ง เออีบาแพ้กับเลกาเนสศูนย์ต่อหนึ่ง ซาราโกซาเอาชนะเอลเดนเซ่สองต่อศูนย์ เอสปันยอนเอาชนะอมอริเปต้าสามต่อสอง และอูเอสกาก็เสมอกับมิลันเดสไปหนึ่งต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นเลอันซาราโกซามีสิบสองคะแนน ที่สองเป็นเอสปันยอนมีสิบคะแนน ที่สามเป็นเลกาเนสมีอยู่เก้าคะแนน และที่สี่เป็นเตเนริเฟ่ก็มีอยู่เก้าคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ยี่สิบเป็นเลอันเบยาโดลิดมีอยู่สามคะแนน ที่ยี่สิบเอ็ดเป็นเออีบามีอยู่สามคะแนน และที่ยี่สิบสองเป็นเลอันโอเบโดก็มีอยู่สองคะแนน ผลฟุตบอลเซเรบีอิตาลีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สี่ เบรชชาเอาชนะโคเซนซ่าหนึ่งต่อศูนย์ แต่นาน่าเสมอกับบาลีศูนย์ต่อศูนย์ เคลโมเนเซ่เสมอกับซัมโดเรียหนึ่งต่อหนึ่ง สเปเซียแพ้กับโคโมศูนย์ต่อหนึ่ง เรโก้แพ้กับคันตาซันโลไปสามต่อสี่ และซิตาเดล่าก็เสมอกับเวเนเซียไปศูนย์ต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นคันตันซาโลมีอยู่สิบคะแนน ที่สองเป็นปาม่ามีอยู่สิบคะแนน ที่สามเป็นโมเดนามีอยู่เก้าคะแนน และที่สี่เป็นเวเนเซียก็มีอยู่แปดคะแนน ส่วนโซนไทยตารางตอนนี้ที่ สิบแปด เป็นแตนาน่ามีอยู่หนึ่งคะแนน ที่ สิบเก้า เลโก้ และที่ ยี่สิบ เฟอร์แลนด์พิซาโลสองทีมนี้ก็ยังไม่มีคะแนน และผลฟุตบอลบุนเดสลีกาสองของเยอรมนีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ ห้า ฮัมบูร์กเอาชนะลอสต็อกสองต่อศูนย์ กรอยเทอร์เฟิร์กแพ้กับฮันโนเวอร์หนึ่งต่อสาม และออสนาบุกก็แพ้กับเอเวอร์สแบกไปศูนย์ต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นฮัมบูร์กมีสิบสามคะแนน ที่สองเป็นโฮสไตน์คินมีสิบสองคะแนน ที่สามเป็นมาดิบวกมีสิบเอ็ดคะแนน และที่สี่เป็นฟอร์ทูน่าดุสเซลดอร์ฟก็มีอยู่สิบคะแนน ส่วนโซนไทยตารางตอนนี้ที่ สิบหก เป็นพาเดบอลมีอยู่สี่คะแนน ที่ สิบเจ็ด เป็นแฮร์ธ่าเบอร์ลินมีอยู่สามคะแนน และที่ สิบแปด เป็นออสนาบรุกก็มีอยู่หนึ่งคะแนนนะครับ และนี่ก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับ